กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับเกิดผมกับ Ragnarok Origin นะฮะ วันนี้นะครับอยู่กับคำถามที่ตื่นมาแล้วแบบแม่ง inbox มาเยอะเลยต้องรัดคิวนะครับนั่นคือพี่แฟร์ใหม่มันเข้ามาเนี่ยดูดีมากเลยพี่มันควรสุ่มหรือเปล่าครับผมกด wishing นะกดนี่นะครับ anniversary นะครับเห็นปะ มันจะมีแฟร์ใหม่ครับซึ่งเราทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะไอ้ stat ตรงเนี้ยคุณคิดกันง่ายอยู่ละนะครับแต่มันจะมี stat พิเศษครับตรงเป็น additional ตรงนี้นะครับทำความเข้าใจแบบนี้นะที่มันเขียนบอกว่าเนี่ยเวลาคุณจะใส่เนี่ย 2.5 ขึ้นถึง 10 ถูกป่ะพูดง่ายๆคือคูณ 4 ครับเวลาคุณนับจำนวนชิ้นเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 4 ชิ้นนะนับรวมมันเองนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันมี 1 แล้วหาใส่อีก 3 นะครับคุณไม่จำเป็นต้องหาให้ได้ 5 ชิ้นแบบบูมมันนะไอ้บูมนี่คือแบบมันสุ่มจนครบแต่ปัญหาคือเสื้อมันไม่มาครับมันเลยต้องสุ่มจนครบนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเวลาคุณจะคำนวณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณใส่แค่ชิ้นเดียวนะใส่แค่ชิ้นเดียวนะจะได้ P damage ตรงนี้ 6 นะครับแล้วคุณจะได้ additional ขึ้นมาอีก 2.5 กลายเป็น 8.5 คิดแบบนี้นะครับหรือถ้าคุณจะมาหัวก็ได้อะหัวแบบนี้ถูกป่ะ damage all race บวก 2 ครับแล้วถ้าคุณใส่อีกนะอย่างเนี้ยก็จะกลายเป็น damage เพิ่มสำหรับทุกเผ่าบวกอีก 2 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 4 มันจะแคลประมาณนี้นะฮะคุณไม่จำเป็นต้องไปใส่ 5 เพื่อเพิ่มนั่นเพิ่มนู่นเพิ่มนี้นะคิดแค่นี้พอแล้วจบเลยนะครับคราวนี้คำถามคือคุ้มค่าไหมนะครับ ตัวบูมที่สุ่มไปนะครับใช้ 3 แพ็คใหญ่นะครับซึ่งตอนบูมสุ่มเนี่ยนะครับแกทักไปหาเจ๊น้ำ3แพ็คเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 2,900 นะวันที่พี่อัดคลิปนะของเจ๊น้ำเนี่ยอยู่ที่ 2,900 นะครับ3แพ็คก็อยู่ที่ประมาณ 5,700 นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่บอกรวมแพ็คใหญ่ๆไปนะครับมันไม่ต่ำกว่า 2,900 แน่นอนครับรวมหลายคนแล้วกดทีเดียวนะฮะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าวันที่ปล่อยไปมันแพ็คมันขึ้นราคาขึ้นอะไรก็ลองบอกว่าพี่บอกละกันนะแล้วลองดูว่าวันนั้นมัน rate อะไรยังไงนะครับอันนี้ลองตัดสินใจกันดูเองนะครับแต่เท่าที่พี่ถามมานะหลายคนเวลาสุ่มแฟร์เนี้ยส่วนใหญ่แล้วเหมือนระบบมันล็อกครับ คนส่วนใหญ่จะไปจบกันที่แบบ 14,000 น่ะก็คือ3แพ็คอ่ะไม่รู้เหมือนกันทำไมไปจบกันที่3แพ็คตลอดเลยครับประมาณ3แพ็คเนี่ยคือจบกันตรงนี้ตลอดเลยเหมือนเกมมันล็อกยังไงก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นอันนี้ คุณลองตัดสินใจกันดูเองนะครับว่ามัน work หรือไม่ work นะครับฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเรามาดู stat กันดีกว่าครับว่ามัน work หรือไม่ work อะไรยังไงนะฮะไปครับ โอเคนะครับตอนนี้เราทำความเข้าใจวิธีการ cal stat ทุกอย่างกันหมดแล้วนะครับมาดูบ้างครับคิดเป็นเลขแบบกลมๆให้เลยนะครับว่าไอ้เซตเนี่ยทั้งเซตนะครับคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่คุณต้องหานะเสื้อคุณต้องใส่ นะครับ หัวคุณต้องใส่นะครับเพราะคิดตรงนี้ทั้งหมดนะมันคือ damage ทุกขนาดเนี่ยนะทุกเผ่านะครับเรียกว่าทุกเผ่าแล้วกันนะครับบวก 10% นะครับอันนี้ก็จะได้ P damage นะฮะบวกมาที่ประมาณ16นะครับแล้วถ้าคุณตีบวกถึง18ได้มันก็มีตรงเนี้ยเพิ่มแถมขึ้นมาให้อีกนะครับ หน้าหรือว่าแว่นตรงนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช่สายเวทคุณไม่ต้องใส่นะครับให้คุณไปใส่หลังแทนแต่ถ้าคุณเป็นสายกายนะครับคุณใส่หลังแทนคุณไม่ต้องใส่อันนี้นะครับแล้วแต่ครับ2อันนี้คือตัวสลับนะฮะ ส่วนปากนะครับมันเป็นเน้นพวกแบบ damage reduction ครับมันจะดีในพวกแบบ PVP อะครับเวลาคุณไปเล่นจะลด damage พวกแบบเนี่ยเห็นไหมป่ะ All Elemental Resistance ครับเอาไว้ลดอะไรนี่ฮะเอาไว้ลดแบบพวกกันคนครับพวก wizard พวก knight เนี่ย wizard ยิงเวทเป็นธาตุอยู่แล้วฉะนั้นคุณกันได้แน่นอน knight สับธรรมดาแม่งไม่เจ็บหรอกที่แม่งเจ็บคือมังกรแม่งเป่ามั่วซั่วเจ็บชิบหายนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยดีนะครับเอาไว้กันได้ดีนะครับฉะนั้น ขอแค่4แล้วอีกอันหนึ่งสุ่มนะครับคำถามคือคุ้มหรือเปล่านะครับเอาแบบนี้นะครับ นี่คือ stat นะครับโชว์ให้เห็นเลยครับ นี่คือ stat ของถ้าคุณใส่ทั้งเซตครับ ถ้าคุณเล่นเป็นสายกายนะครับคุณมาใส่หลังนะครับก็ไปสลับกันเองครับจาก Magic Damage เนี่ยก็เอาออกมาเป็น P Damage ถูกปะสลับกันอยู่แค่นี้ครับว่าคุณจะใส่อะไรครับคุณสลับแค่นี้เองนะครับนี่คือ stat นะครับแต่อย่างที่พี่บอกครับว่า มัน ต้องรู้ว่าตัวเราบิวแบบไหนฮะอย่างที่พี่บอกตลอดเลยครับว่า คุณต้องดูว่าค่าอะไรของคุณดีค่าอะไรของคุณขาดครับอย่างเช่นเซตเนี้ยถ้าเห็นนะครับมันจะเป็นพวกแบบ P damage หรือ M damage เนี่ยที่เยอะนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 37% นะครับในขณะที่ถ้าเป็นพวก PATK หรือ MATK จะอยู่ที่ประมาณ 10.9% ครับดูแบบนี้นะครับพี่บอกแล้วว่าเวลาคุณ cal เนี่ยคุณคิดง่ายๆเลยนะครับอย่างเงี้ยตัวบูมเนี่ย P damage อยู่ที่171ถูกป่ะมันค่อนข้างน้อยนะครับ ในขณะที่ equipment เนี่ย PATK เนี่ย104ฉะนั้นถ้าคุณเห็นแบบนี้นะคุณบิวไปทาง PATK คุณจะได้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่านะครับแต่ถ้าสมมุตินะ PATK คุณเยอะมากนะครับแล้วตัว P damage คุณน้อยนะครับ build P damage ดีกว่าแต่อย่างเงี้ย P damage มันเยอะเพราะฉะนั้นเน้นไปที่ตรงเนี้ยดีกว่านะครับและที่มันสำคัญสำคัญเลยนะนั่นคืออะไรก็ตามที่เป็นการ amp skill ครับ amp skill คืออะไรนะฮะแบบนี้นะครับกดให้ดูนะครับกดนี่เข้าไปนี่ครับ ถ้าคุณหาแบบพวกแบบโน้ตเพลงได้อะมันจะมีหน้าโน้ตเพลงไอ้บูมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวหาหน้าโน้ตเพลงให้ดูนะนี่ครับหน้าโน้ตเพลงเห็นปะมันจะมี natural skill damage นะครับ อันเนี้ยจะเป็นการ amp damage เข้าไปเต็มๆเลย 6% ครับเพราะอย่างที่พี่เคยทำคลิปให้ดูแล้วครับ damage มัน cal แยกกันนะครับ เอาง่ายๆคุณจำง่ายๆเลยครับอะไรก็ตามครับที่เขียนว่าเป็น damage บอส คุณคูณเข้าไปตรงๆกันเลย นั่นคือแบบ damage คุณตีสมมุติว่าตี100 ล้านคูณ 6%เข้าไปเลย กลายเป็น 106 คิดแบบนั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นขนาดเป็นเผ่าเป็นอะไรเงี้ยคุณคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าการ์ดคุณใส่ไว้แล้วนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาแบบไม่ถึงอ่ะ อย่างเช่นถ้าแบบ 30%ก็เพิ่มจริงสัก 20%อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น skill พวกนี้ amp เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ หลังนะครับ หลังนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะมีพวก elemental skill แล้วพวกนี้อย่างเงี้ย ถ้าใครเล่นวินะครับ elemental skill ดีกว่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่เทียบนะ อย่างตอนนี้ตัวพี่เล่น Wizard นะครับคำถามคือพี่จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ บอกแบบนี้ครับ ถ้ากลับมาดูที่แฟร์ของตัวพี่นะครับ กดให้ดูนะ พี่ใส่อะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ พี่ใส่ Head of Summer ถูกป่ะนะครับ ก็คือที่เขาลือกันว่าแบบมันดีนะครับ อันนี้คือปากตีบอสนะครับ หรือหัวที่พี่ใส่เนี่ย พี่ใส่เป็นเรนเดียนะครับ มันก็จะมี skill damage มี skill amp มีอะไรต่างๆ ที่พี่บอกว่า skill damage เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว skill amp เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับ หรือเสื้อนะครับที่ใส่เป็นแบบพวก Bunny Sheriff นะฮะ ที่แบบมันจะมี skill damage อย่างของพี่เงี้ยก็คือบวกที่ประมาณ 7%นะครับ หรือจะเป็นหลังที่แบบมีขนาดกลางขนาดใหญ่ Elemental Skill นะครับ หรือถ้าเป็นปากอย่างเงี้ยนะครับ พี่ก็จะเน้นไปที่ Elemental Skill นะครับ บางคนจะเห็นเลยว่าพี่มึง build Elemental Skill หนักมากนะครับ ใช่ครับ ถูกต้องเพราะพี่บอกแล้วว่ามันเป็นการคูณเข้าไปตรงๆ มันไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรมันลดทอนได้เลยครับ เพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่มีการ์ดใส่ไม่มีอะไรใส่ครับ เพราะฉะนั้นมันน้อยเวลามันคูณ amp ขึ้นไปแบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้า stat แบบลองเอามาเทียบกันดูนะครับ คุณจะเห็นเลยนะครับว่าความแตกต่างมันต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าลองดูใน Excel นะครับ อันนี้โชว์ Excel ให้ดูเลยนะครับ คุณจะเห็นเลยครับว่า ATK นะครับเซตของที่แบบเรา mix ใส่เองเนี่ยนะครับ อย่างตัวที่พี่ใส่เนี่ยยังสูงกว่านะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 12.5 กับ 10 ครับ กดเข้ามาให้ดูนะครับ อย่างที่พี่บอกครับ อย่างพี่เนี่ย Magic Damage 305 ใช่ป่ะ ATK เนี่ยของพี่เนี่ยอยู่แค่ 183 ครับ เพราะฉะนั้นพี่ใส่เน้น ATK ดีกว่าแน่นอนนะครับ ยังไงก็แรงกว่านะครับ อันถัดมาที่เป็น damage เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ นี่ครับ Magic Damage ครับ M Damage ครับ พี่บอกแล้วว่ายิ่งสูงยิ่งไม่ดีครับ คิดดูนะ ต่อให้มันใส่ไปบวก 37 ของเดิมพี่ 300แสดงว่า damage พี่เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 10%เท่านั้นนะครับ แค่นั้นเลยครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 10%นะครับ แต่ในขณะที่ถ้าพี่ใส่แบบเป็นพวก Magic Damage อยู่ที่ประมาณ 6.5 นะ ก็เท่ากับว่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5%ครับ คือต่างกันประมาณครึ่งครับนะครับ มันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่มันเขียนนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอ่ะลองดูนะครับ อันนี้แค่ 2%นะ อันนั้นพี่บอกแล้วว่า Magic Damage อยู่ที่ประมาณ 10%ถูกป่ะ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ประมาณ 2%ต่างกันอยู่ 8%นะครับ ดูต่อครับ อันถัดมาครับเป็นไซส์ครับ ไซส์เนี่ยเวลาคุณใส่เนี่ยนะครับ 3% เห็นปะมันไม่ได้ขึ้นมาเยอะครับมันไม่ได้ amp เลยเพราะคุณมี damage size ของคุณอยู่แล้วนะครับส่วน race นะครับที่เป็นเผ่าโอเคอันนี้ยอมรับครับว่าค่อนข้างดีนะครับมันค่อนข้างดีครับ แต่ที่มัน peak เลยครับคือสังเกตนะพี่จะมี skill amp อยู่ที่ 18% ครับ ต่อให้คุณเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับเอา race เนี่ยนะครับที่มีอยู่30นะมันจะขึ้นประมาณ7ถูกปะ ไซส์ครับอ่ะคุณได้อีกประมาณ2อ่ะเป็น10นะครับบวก damage amp อีก10เป็น20นะครับ คุณได้ skill เนี่ย amp ตัวเดียวเข้าไปก็18แล้วครับแล้วคุณยังมีตีขนาดกลางขนาดเล็กอยู่อีก4อีก6แบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ยังไงเนี่ยมันก็ damage จะคือการเผลอๆคุณ mix เองจะดีสักกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าถามตรงนี้เลยนะพี่แบบกล้าฟันเลยนะครับว่า ไม่ได้ดีกว่าเลยครับไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มที่คุณจะทำอะไรใดทั้งปวงนะครับ ยกเว้นนะครับมันต้องมีแต่อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นนะแฟร์ของคุณน่ะกากอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับตัวของบูมเนี่ยนะครับตอนบูมมันสุ่มมานะครับไป test DPS มานะครับ DPS เนี่ยขึ้นมาประมาณ 100M นะครับ คือขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่คำถามคือพี่ทำไมแม่งขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะครับเหตุผลเลยเพราะบูมมันไม่มีแฟร์ที่ดีครับ นะครับคืออันเนี้ยดีแต่ถ้าจะให้ปรับนะคุณไม่ต้องใช้อันนี้นะครับถ้าใครเป็นเล่นคนเล่นแมวนะคุณมาใช้ costume คริสต์มาสนะครับถ้าคุณมีนะคริสต์มาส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  ไอพวก costume คริสต์มาสนะครับพวกเนี้ย ดีกว่าเยอะครับ costume คริสต์มาสดีกว่านะครับถ้าคุณมีนะคริสต์มาสดีกว่านะครับดีกว่า Sheriff นะฮะดีกว่า Sheriff เลยถ้าคุณมีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็คุณต้องเริ่มพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยหรือกูจะใช้เซตนี้ดีวะนะครับอันนี้แบบนานาจิตตังนะนานาจิตตังเลยนะหรือหัวเนี่ยนะครับหัว คุณก็ต้องไปเลือกที่แบบเป็น skill amp อะไรแบบเนี้ยนะครับคือคุณต้องดูเองว่าแฟร์ของคุณมันดีหรือเปล่าครับ ถ้าแฟร์คุณแบบดีไม่พอนะครับแนะนำเซตนี้ work คุ้มค่า ทำได้ invest ได้นะครับแต่ถ้าคุณมีแฟร์เยอะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตัววิสาของพี่นะครับ ที่แบบคุณมีแบบโอ้โหมันมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรคุณอยากจะปรับเปิบอะไรคุณมีเต็มที่คุณอยากใส่อะไรคุณใส่ได้เต็มที่นะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเลยครับโคตรเปลืองนะครับโคตรเปลืองจากใจนะเพราะฉะนั้นอันนี้ตัดสินใจเองนะครับถ้าถามพี่ว่าพี่สุ่มไหมนะครับ 14,000 แมว พี่ไม่สุ่มแน่นอนนะครับพี่ไม่สุ่มแน่นอนพี่รู้สึกว่าไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าของคุณยังไม่ดีของคุณแบบไม่มีของที่แบบเปย์ระหว่างทางที่แบบเป็นพวกแบบคริสต์มาสเป็นของตามอีเวนท์ที่ต้องแบบใช้เงินเปย์ที่ไม่ใช่แฟร์สุ่มฟรีอ่ะถ้าคุณยังไม่มีเลย invest เซตนี้ไปครับทีเดียวให้มันจบๆไปนะครับ3แพ็คอยู่นะครับลองดูแล้วกันลองตัดสินใจเองนะครับ ใครจะเล่นต่อลองตัดสินใจเองนะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็คงจะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ